สวัสดีครับทุกท่านมาพบกันในช่วงยามเย็นในวันที่ 15 พฤศจิกายนนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ตั้งหน้าตั้งตารอรถเกี่ยวข้าวนะครับซึ่งก็น่าจะถึงในช่วงดึกๆวันนี้นะครับรถเกี่ยวข้าวกำลังเข้ามานะครับหลายๆพื้นที่เกี่ยวข้าวกันเสร็จแล้วนะครับแต่ผมยังรออยู่นะครับ ข้าวที่เห็นในตอนนี้เป็นมะลิ105นะครับสำหรับรวงข้าวก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็คือพร้อมเกี่ยวแล้วนะครับรวงข้าวก็โอเคครับผมเดินลงไปดู ด้านในนะครับเมื่อวานเดินลงไปโน่นเลยนะครับสูงมากนะครับสูงมาก ก็ไม่แปลกที่มันเริ่มล้มนะครับที่เห็นแบบนี้นะครับรวงข้าวเนี่ย ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่า ข้าวนาหวานถึงจะไม่ยาวมากเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้สั้นมากเกินไปนะครับ ไม่ได้สั้นมากเกินไป ตอนนี้รวงข้าวเนี่ยเต็มเลยนะครับ แบบ คิดว่าไม่น่าจะ มีปัญหามากในเรื่องของโรคนะครับ เห็นนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ มาดูงามนะครับณตอนนี้นะครับ เป็นปีที่ รถเกี่ยวข้าวน่าจะเรียกได้ว่ามาเร็วมากนะครับวันที่15เนี่ย ของผมเริ่มน่าจะได้เกี่ยวในคืนนี้นะครับแต่ถ้าหากรถเขาพักนะครับก็คงจะเป็นวันพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับ เมื่อวานลงไป จับปลานะครับ จับปลาเพราะว่าน้ำเริ่มแห้งมากแล้วนะครับ ก็มีเยอะพอสมควรนะครับเนี่ยในจุดนี้ยังไม่ได้ลงเลย ก็มีนะครับ ในช่วงนี้นะครับปลาเยอะ ปลาเนี่ยน้ำกำลังแห้งเลยนะครับ รวงข้าวนะครับในจุดนี้เป็นจุดที่ซ่อมนะครับรวงข้าวมันก็จะ ยาวแล้วก็โตหน่อยนะครับ จะแตกต่างจากจุดอื่นๆนะครับเนี่ยยาวมากนะครับ ถามว่าเม็ดงามไหมก็มีตำหนิบ้างนะครับ จุดดำๆก็มีนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับก็มีบ้างนะครับ ในปีนี้นะครับในปีนี้เป็นปีที่ผมให้ปุ๋ยรับรวงข้าวเนี่ยน้อยกว่าทุกปีนะครับ เพราะเฉลี่ยอยู่ที่12กิโลกรัม น่าจะอยู่ประมาณนั้นนะครับถึงไหม ก็ประมาณ12กิโลกรัมต่อไร่นะครับ เฉลี่ยประมาณนั้นนะครับ เป็นปีที่ให้ปุ๋ยรับรวงข้าวน้อยนะครับ แต่ก็ดีนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเราให้ปุ๋ยเยอะนะครับถ้าหากให้ผิดช่วงผิดเวลาเม็ดข้าวของเราก็จะมีจุดดำเยอะนะครับ ก็ลองสังเกตดูนะครับหลายๆคนบอกว่า เม็ดข้าวที่เป็นจุดดำเนี่ย ก็มีจากหลายๆอย่างนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะมาจากปุ๋ยเป็นหลักนะครับ ในจุดนี้เป็นจุดที่เรียกได้ว่าข้าวมันนอนรอแล้ว เนี่ย ข้าวนอนรอแล้วนะครับสบายมากนะครับ เกิดที่นาผมเนี่ยสบายนะครับ ข้าว นอนรอเลยสบาย ลมมาหนักมากนะครับ จังหวัดมุกดาหารช่วงนี้หนาวมากนะครับ แล้วก็ลมแรงมากนะครับ ที่เห็นก็คือข้าวเนี่ย ล้มหมดเลย ก็ห่วงอยู่นะครับ ว่ารถเกี่ยวข้าวเวลาเขาลงมาเนี่ย จะเหยียบ รวงข้าวไปเยอะไหมนะครับ เพราะว่าเขามาเกี่ยวตอนกลางคืน ไม่ได้มาตอนกลางวันนะครับ ล้มหมดเลยนะครับ ในจุดนี้กับจุดนี้นะครับ ล้มหมดเลย รวงข้าวเนี่ย โดยปกติทั่วไปถ้าหากว่า ผมหว่านข้าวแบบหนาๆนะครับ มันจะให้รวงข้าวเนี่ยออกมาเนี่ยก็คือมันจะ สั้น แล้วก็รวงไม่ใหญ่มาก แต่ปีนี้ผมก็เรียกได้ว่าหว่านหนา หนามากนะครับ หนามากรวงข้าวนี่ก็ออกมาเต็มนะครับ เราสังเกตดูจุดนี้อาจจะ ไม่หนาแน่นมาก แต่ก็พอให้เห็นนะครับ ว่ารวงข้าวนี่ก็ไม่ ได้เล็กๆนะครับ ที่เห็นนะครับ รวงข้าวก็ไม่ได้เล็กๆ ก็มีตำหนิเป็นจุดเป็นจุดบ้างนะครับ ก็มีคล้ำๆนิดหน่อย แต่ว่าก็ถือว่าเป็นเม็ดข้าวที่ยังใสอยู่ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ดีมาก ประมาณนี้ครับ ข้าวที่กำลังรอเกี่ยวนะครับ รอรถเกี่ยว ในปีนี้นะครับ ได้ผลผลิตยังไง ได้ขนาดไหนนะครับ ก็จะแจ้งกันในช่วงที่ เรา เก็บกู้นะครับ เก็บเข้ากระสอบนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เอาไปขายนะครับ ปีนี้ ราคาข้าวมันต่ำมาก ก็จะไม่ขายนะครับ เก็บไว้เลย เก็บไว้ดีกว่า โอเคครับ ไว้มาเจอกันในคลิปหน้านะครับ มาพูดมาคุยกันในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวรถเกี่ยวข้าวมาลงก็จะทำคลิป ลงให้ทุกท่านได้ดูอีกรอบนึงนะครับ แถวบ้านนะครับ รถเกี่ยวข้าว ตอนนี้ปีนี้ก็น่าจะอยู่ที่ไร่ละ800นะครับ ถือว่าถูกลงมากนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ